ขอกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับของฝากจากงานประกวดพระจังหวัดนครนายกนะครับนี่ อันนี้ชุดแรกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ไม่ต้องรอช้ากันแล้วนะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะฮะเนื้อหานะครับ ว่าจะไม่ตีกล้องนะวันนี้นะครับ อดใจไม่ได้ต้องตีกล้องให้ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ จะได้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับเนาะ นี่ฮะเห็นกันจะๆกันไปเลยนะครับ ไม่มีการหมกเม็ดนะครับ นี่นะฮะ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆครับ นี่นะครับ นี่ฮะดูความเก่าครับ ดูความเก่าครับ นี่ครับ พระได้ลึกดีนะครับ พระได้ลึกดีนะฮะเนี่ยมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่นะฮะที่จะต้องตีกล้องนี่เพราะมีมวลสารให้เห็นนะครับ นี่ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆครับ เนื้อหาตามนี้เลย นะฮะนี่นะครับ มาส่องข้างกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ข้างครับ ข้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เก่าจริงนะครับผ้าตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะมวลสารครับ มวลสารมีเห็นทั่วองค์เลยนะครับ นะฮะ มาชมหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ หลังก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะฮะ นี่เลยครับ นี่เลย นี่ฮะ นี่เลยครับ นี่นะฮะเนื้อหาตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะสนใจนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ นะฮะ หรือแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอมาสอบถามกันเนาะ นี่นะครับ เนื้อหาตามนี้เลย นะฮะ นี่นะครับ ฝาก พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ต่อมานะครับองค์ต่อไปเลยนะครับ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ นี่ฮะน่ารักดีนะครับ นี่ฮะ น่ารักดีนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับจะออกขาวๆนะครับนะฮะนี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะนี่ครับ ผิวตึงๆเลยครับ นี่ฮะผิวพื้นนี่ตึงๆเลยนะครับ นี่ นี่นะฮะ พี พี เอฟ ซี สนใจนะครับนะฮะนี่ฮะสอบถามให้ไวเลยนะครับ สอบถามกันให้ไวเลยนะฮะ ช้าไม่ได้นะครับ ช้าอดนะครับพี่ๆครับนี่ครับ นี่ฮะผิวตึงๆเลยนะครับผิวตึงๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ผิวตึงๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ นะฮะ เนื้อหาตามรูปนี้เลยนะครับพี่ๆครับเนื้อหาตามรูปนี้เลย นะฮะ นี่นะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับ นะฮะเนื้อหาตามนี้เลย พี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ครับ เป็นลีลา สองหน้านะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะฮะนี่ นี่เลยครับนี่ฮะลีลาสองหน้านะครับ นี่ฮะเนื้อเนื้อเนื้อหาตามรูปเลยนะครับ เนื้อหาตามรูปเลยนะครับนี่ฮะ เก่าจริงนะครับพระองค์นี้เก่าจริงนะฮะนี่หล่อโบราณนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูข้างครับ นี่ฮะ นานๆจะได้เจอนะครับนี่ฮะสองหน้าหลวงพ่อโบ้ยนี่นะครับนานๆจะได้เจอนะครับ นี่ นี่ฮะ ดูความเก่าสิครับ อดตีกล้องไม่ได้นะครับต้องตีกล้องให้ พี พี เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ฮะไม่มีการหมกเม็ดนะครับ นี่ฮะเนื้อหาตามรูปเลยนะครับเนื้อหาตามที่ ตีกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของหล่อโบราณเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ สองอีกข้างนึงนี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับพี่ๆครับโทรมาสอบถามกันได้ นะฮะ ลืมทิ้งเบอร์ให้พี่ๆไว้ แคปหน้าจอเลยนะครับพี่ๆครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะแคปหน้าจอได้เลย นะฮะ นานๆได้เจอนะครับนะฮะนานๆได้เจอนะครับพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อโบยนี่นะครับ นานๆได้เจอนะครับ นะฮะ นี่เลยนะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับฝาก ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนี่ นะฮะ นี่นะฮะหรือสแกน คิว อาร์ Code เลยนะครับไวดีนะครับ นะฮะสแกน คิว อาร์ Code จะไวที่สุดเลยนะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับตามนี้เลย มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ พระไพลีพินาศนะครับนี่ฮะเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ฮะ พระน่าจะเดิมๆเลยนะฮะวันนี้นะครับเดิมๆนะฮะ นี่ฮะ พระได้เดิมดีนะครับองค์นี้นะครับ นี่ฮะเนื้อตามซอกนี่เหลืองอมเขียวเลยนะครับเนื้อหานี่นะครับเหลืองอมเขียวเลยครับ นี่ฮะมีคราบขี้เบ้าคราบผิวไฟ นะฮะตามซอกนี่นะครับ นี่ฮะ น่ารักดีนะครับพระองค์นี้นะครับน่ารักดี นี่ฮะก้นตะไบหยาบๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตะไบหยาบๆเลยนะครับ นี่นะฮะ น่ารักดีนะครับพระองค์นี้นะครับน่ารักดี นี่เห็นไหมครับ ตามซอกนะฮะมีนี่ฮะ น้ำทองนี่เหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ฮะตามซอกนี่นะครับ นะฮะ นี่เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับแบ่งปันนะครับพี่ๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับนะฮะ ราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันกันกันทุกองค์นะครับ นะฮะ นี่นะครับ สนใจสอบถามกันมาได้นะครับพี่ๆนะครับ นะฮะ สอบถามกันมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้อีกรอบนึงนะครับนี่นะฮะ สองเบอร์เลยนี่เลยนะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะฮะ โทรมาสอบถามได้นะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากกันไว้แค่นี้นะครับพี่ๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ